มันพูดไม่ดีแล้วก็ว่าไปมันเป็นอดีตไม่นั่นแล้วคนไม่ดีก็ว่าไปนะว่าไปตามสัดส่วน คนดีก็ว่าไปอย่าไปรวมเหมาหมดแต่ว่ากลุ่มนี้หรือว่านักข่าวคนนู้นคนนี้จะไม่ดีเหมาหมดว่ามันไม่ดีทั้งประเทศ
ใครเขาก็ไม่เต็มใจทั้งนั้นแหละแบบเนี้ย เออ กูสารหนีพวกมึง
อ่า
เพราะหาความสงบ
อ่า
แต่พวกมึง เอาแค่ภาพเลยนะ ไอสัตว์แล้วเอาไปนอนคิด
อ่า อันนี้
ไอ้แม่
อยากใคร
คนด่ามึงนี่แหละ
ใจเย็น
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ผมไม่มีอะไร ผมไม่มี
นี่ สรุปแล้วยังไง
ไม่มีอะไรได้ยังไงอ่ะสองวันแล้วฮะพวกกูหนีมึงหาความสงบกูขอแล้ว
ไม่แล้ว
ยอมแล้วเนี่ย
นะ
และอาจารย์เขาไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
พูดพูดดีๆทำไมไม่พูดนี่พูดให้พูดให้มันดีๆ
ไม่รู้เป็นใครด้วยครับว่าไม่รู้เป็นใครคุณคุยดีๆ
เออเออ
อ่าว่ายังไง
เรามาพูดเขาถามว่ามันมามาแล้วจะ
ใช่อาจารย์เขาไม่รู้ว่าเป็นใคร
ทำยังไงไปไปเพื่อมามาแล้วจะทำอะไรยังไงต่อเราไปพูดยังไงแต่
อะไรอ่ะ พวกมึงต้องการอะไรอ่ะ
อาจารย์
แต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันโยม
ช่วยยังไงช่วยอะไร
อาจารย์ใจเย็นใจ
ไปพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดดีๆค่อยๆพูดเขามา
อาจารย์
ฮะ
คุยกับโยมดีๆค่อยๆพูด
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่ไม่มารบกวนลุงอีกแล้ว
เออ
เอาสุดท้ายเลยเนาะว่าสุดลุงเนี่ยจะยังไงต่อ
เฮ้ย กูไม่ตอบอะไรทั้งนั้น
อ่า
โอเคนะ
อ่า
เราโยมไม่ได้แข่งกันมันมาช่วย
เออกูกู กูไม่ตอบอะไรทั้งนั้น
อันนี้ยืนยันว่าจะเข้ากรุงเทพเหมือนเดิมใช่ไหมครับเนี่ย
กูไม่รู้
อ๋อไม่ไปแล้วเหรอ
กูไม่รู้ไง
อ๋อ
เออ จบนะ กูไม่รู้
อืมอืมจะไปเรียกร้องไปอะไรเหมือนเดิมไหมเนี่ย
กูไม่รู้อีก เออนะ
อันนี้ อันนี้จะไม่กลับไปอยู่
กูที่ที่ที่กูกล้านี่เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
กูไม่ได้ต้องการอะไรไง กูหมาข้างถนนตัวหนึ่ง
ครับ
กูไม่ต้องการอะไรหรอก
ครับ
แต่มึงพวกมึงอย่ามาอย่างนี้ เพราะกูไม่ได้เรียกร้อง
อืม
กูไม่ได้เรียกร้อง กูไม่อยากจะออกแสงหรอก กูหมาข้างถนนตัวหนึ่ง
อืม
ได้นะพูดดีๆพูด
นะ
เป็นคนดีๆแล้วจะ
กูกูไม่อยากจะ
ทำไมแต่แต่แต่ฐานอ่ะฮะ
นะ ไม่
อะไรเอาสงสาร
เนี่ย คนที่ไม่รู้
อืม
ก็หาว่าผมก้าวร้าว
ถ่ายคลิปอะไรนะถ่ายคลิป
ผมยกมือไหว้ขอมาพันรอบแล้ว
ถ่าย ไม่ถ่ายคลิป
อย่ามายุ่งกับผม ถูกไหม อย่ามายุ่งกับผม
อ่ะลุงเอาเป็นว่าจากนี้คือลุงไม่ต้องการให้สื่อหรือให้ใครมายุ่งอีกแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ ถ้ากูต้องการนะ กูแพร่ภาพที่บ้านกูได้ กูไม่ต้องมานี่หรอก
ไลฟ์สดตลอด แล้วเจ้าหน้าที่พมเจ้าหน้าที่อะไรที่เขาจะมาดูแลมาอะไรยังไม่เอาแล้วใช่ไหม
เฮ้ย มาอะไรตอนนี้อะ
ไม่อ่ะทำไมอ่ะ
อะมาอะไรตอนนี้อะ
เออ
เออ มาทำไมตอนกูออกข่าวอ่ะ
ครับ
แต่กูก็ไม่ได้รู้เลยว่ากูออกข่าว
ครับ อืม
เออเออ ก็มันไม่รู้ไง
ครับ
มันไม่ยอมออกจากห้องแอร์ไง มันไม่รู้เข้าใจเปล่า
อันนี้โทษทีไม่พอใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยใช่ไหมเนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่มาช่วยอะไรเงี้ยนะ
เอ้า พวกมึงด้วยกูก็ไม่พอใจ เออ
เอาด่าผมที่หลังเจ้าหน้าที่เขาเป็นไงทำให้ไม่พอใจเนี่ย
เอ้าไอ้มึงว่ากูขอแล้วไง ขอแล้ว คุณให้ผมผมก็ให้คุณ มันก็ไม่เกิดการ
อืม
อ๋อ
ประทะแบบนี้
ครับ
ไปอบตมายังพื้นที่ครับ ไปมายังไปคุยเขามายังครับตรงนั้น
ผมพอละ ผมไม่พูดละ
เอาเนาะ โอเค จากนี้ไปคือไม่ให้ใครมายุ่งแล้วนะ ใช่ไหม
คือผมเรามนุษย์
เอางี้
ใช่
เราคนไทยด้วยกันนะ
ครับ
ฟังภาษาไทยรู้เรื่องทุกคน
อืม
กูขอมึงแล้วไง
โอเค
เออ
จะไปกรมบัญชีกลางวันไหนเวลาไหนเอางี้ดีกว่า
กูไม่รู้ไง
ไม่ก็พี่บอกว่าให้พวกหนูไปดักรอที่กรม
อ่า
กูไม่รู้กูไม่รู้กูจำไม่ได้
บัญชีกลางไงพวกหนูก็จะได้ไปถูกวันไง
อืม
กูจำไม่ได้ไง
อันนี้คือจะโยกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเนี่ย
กูไม่รู้อีก
แต่แต่ยืนยันจะไปกรุงเทพให้ได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ใช่
นี่ถ้าเขาเอารถมารับไปไปไหม
กูไม่ไป
ไม่ไปทำไม
แล้วกูก็ไม่รู้อีก กูจำอะไรไม่ได้แล้ว
เหรอ
ใช่
โยมมาดางก็
ทำไมทำไมจำไม่ได้เมื่อวานที่พูดไปลืมหมดแล้วเหรอ
เอาไปเลยอยู่วัดไม่ได้หรอก
ลืมหมดแล้วครับ
จำหน้าได้ไหมเนี่ยเจอกัน
ถ้ามันไม่รู้
จำไม่ได้ครับ
เมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้แล้วเหรอ
หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อจะให้อยู่วัดไหมคะอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้อยู่ไม่ได้
อ๋อ
อืม
นี่ไง
เออ
เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่ะก็โยมทำตัวแบบนี้ใครก็จะดูแลโยม
แล้วก็สิ่งที่พวกมึงกระทำ
อืมอืม
เออ สิ่งที่มึงกระทำ
ก็โยมพูดจาแบบนี้ใครก็คิดจะดูแลเขามาก็จะมาช่วยช่วยทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
ช่วยอะไรครับเนี่ย
ก็โยมก็โยมไม่ฟังเขาดูฟังเดี๋ยวเขาจะช่วยอะไร
ฟังเรื่องอะไรอ่ะเขาเขามาสัมภาษณ์เพื่อจะเอาข่าว
เอาข่าวว่าอะไรก็มาถามว่าโยมต้องการอะไรโยมไม่พูดให้มันดีๆแล้ว
เออ ผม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 ไม่ ผมไม่ง้ออยู่แล้ว
เขาไม่ง้อแล้วโยมมาแล้วมาทำไมที่นี่
เออ
อืม
ผมถามตำรวจตำรวจพาผมมา เท่านั้น เออ ถ้าไม่ให้อยู่ ผมก็ไม่อยู่ไง ถ้าไม่ให้อยู่ผมก็ไป
พูดไม่เขาถามเขาถามดีๆน่าจะทุบเขาดีๆเขาจะได้ช่วยเหลือไอ้คนที่มันพูดไม่ดีแล้วก็ว่าไปมันเป็นอดีตไม่นั่นแหละคนไม่ดีก็ว่าไปได้ว่าไปตามสัดส่วน คนดีก็ว่าไปอย่าไปรวมเหมาหมดแต่ว่ากลุ่มนี้หรือว่านักข่าวคนนู้นคนนี้จำไม่ดีเหมาหมดว่ามันไม่ดีทั้งประเทศ คนดีก็มีคนไม่ดีก็มี
เนี่ยผมนอนพักผ่อนอยู่เนี่ย
โยมไปคิดก็ไม่ดี ก็รู้แล้วพักผ่อนไม่งั้นถ้าฉันถ้าฉันไม่ดีฉันก็ไล่โยมไปตั้งนานแล้วสิ
ผมนอนพักผ่อนอยู่เนี่ยก็ดูที่เนี่ย
ฉันก็รู้ประการฉันก็นี่นั่นดีแล้ว เออเขาก็มาสัมภาษณ์เขาอยากจะช่วยโยมเขาจะมาถามเขามาถามเนอะเขาจะมาเขาเออถ้าโยมมีเรื่องขัดข้องอะไร ที่ไหนก็มีปัญหาเดี๋ยวเขาจะจัดการให้
ถามครั้งเดียวนี่มันรู้เรื่องอะไรจะไม่พอหลวงพ่อครับ
ถามครั้งเดียวคืออะไร
ผมตอบไปหมดแล้วแต่ก็มากันแบบทุกวัน
ตอบใคร ตอบใครตอบใครท่านนี่ยังไม่ตอบนี่คนนี้มันคนละชุดที่ไหนมันคนละชุดชุดกันเปล่า
ผมไม่อยู่ก็ไม่อยู่
แล้วพูดอย่างนี้ใครก็จะมาช่วยโยม
หลวงพ่อไม่ให้อยู่เหรอครับนี่
ไม่ไม่ใช่แม่อยู่ไม่พูดอย่างนี้มันไม่ฉันฉันไม่ได้นั่นหรอกคนพิการใครก็ใครก็จะ
และหลวงพ่อตามดูว่าพวกนี้จะตามผมไปเป็นขยงที่จริงหรือเปล่า
ใครใครก็จะไปไล่เราคนพิการก็ต้องดูแลกันแหละแต่ว่าให้คุยกับญาติโยมเขาเบาๆดีๆหน่อยสวยๆงามๆเขาได้ช่วยเหลือ
อืม ครับ
นั่นมา คนเราแต่ละคนจิตใจไม่เหมือนกันหรอก อย่างกลุ่มหนุ่มมันไม่ดีก็ว่ามันมันไม่ดีก็เรื่องก็ปล่อยเขาไปไอ้คนที่เขาตั้งใจจะช่วยเราเดี๋ยวเขาก็ช่วยเรา ถ้าเรามีใจให้เขาอ่ะ
ลุงพล
อ่าเขามาหาเราใจเราก็ต้องอ่อนลองคุยกับเขาเดี๋ยวมันก็สิ่งดีๆมันก็จะตามมาเอง ถ้าเราไปแข็งก็เจ๊งทั้งรายอ่ะ
ผมไม่ต้องการครับ เพราะผมทำผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ก็มันก็มันอย่างนี้แหละ
ถ้าผมต้องการผมมีอะไรแอบแฝงเนี่ย
อ่าถ้าไม่ต้องการน่าจะออกมาทำไม ถ้าเกิดไม่ต้องการก็อยู่บ้านออกมาทำไม เออถ้าไม่ต้องการอะ
อ่ะเอาจริงๆนี่ต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรไหมเนี่ยลุงที่เราออกมาเนี่ยต้องการให้เขาช่วยเหลือเรื่องอะไร
ผมบอกว่าผมไม่ตอบอะไรทั้งนั้น
ไม่ตอบแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว
อ๋อที่บอกว่าจะไปเรียกร้องสิทธิ์เรื่องเบี้ย
พูดล้างๆอย่างนี้
ผมไม่รู้ครับ
อะไรไม่เอาแล้วเหรอ
แล้วยังดูไม่ไม่รู้สภาพ
ผมไม่รู้ครับ
อืม
ตัวเอง
ที่บอกจะเป็น.